สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครับเอเวอร์ตันเปิดกูดิสันพาร์คต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับผม วันนี้ครับต้องโคจรมาเจอกันนะครับหลังจากพักเบรกทีมชาติละครับใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย นะเอฟเวอร์ตันฟอร์มร้อนแรงให้พูดตามตรงตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 1 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแหละครับผม และเป็นอันดับที่ดีมากๆเลยนะครับอันนี้เป็น สกอร์ที่ยังไม่อัปเดตนะของตัวเกม FIFA 21 นั่นเองครับแต่ถ้าอัปเดตแล้วเอเวอร์ตันตอนนี้อยู่อันดับ 1 นะครับแข่ง 4 นัดมี 12 คะแนนนั่นเองครับผู้เล่นที่น่าจับตามองครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ผมยาวเคราดกคนนี้นั่นเองครับผมแม่ตอนนี้แกยังไม่ตัดผมนะสำหรับเกมนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปตัดผมตอนไหนแต่ว่าวันนี้ครับข่าวดีของเอเวอร์ตันโอ้คาร์โลอันเชลติครับแม่ไปโกนผมหัวโล้นมาเลยเชียว แต่ก่อนผมก็ดกอยู่แล้วครับผมแต่ตอนนี้ก็คือไปโกนผมแล้วสำหรับคาร์โลอันเชลติครับ สำหรับเอเวอร์ตันข่าวดีที่ผมว่านะครับปิดดีลทางด้าน กัตฟี่นะครับประการหลังของ นอริชซิตี้ที่ตกชั้นไปในฤดูกาลที่แล้วครับแต่วันนี้สนุกแน่นอนเอเวอร์ตันมาในชุดนี้ครับผม เอเวอร์ตันครับมาระบบ 4-3-3 นะครับอารันดูคูเร่ฮาเมสโรดิเกส เป็นตัวจริงในวันนี้นะฮะครับลิเวอร์พูล ครับมาระบบ 4-3-3 อาริซงเบเกอร์สตาร์ทเป็นตัวจริงครับหลังจากสลัดอาการบาดเจ็บของจริงนะครับลงสู่ในเกม นะครับทางด้านดีโก้โจต้าทาคุมิมินามิโนะมีรายชื่อเป็นตัวสำรองในวันนี้นะครับผม สำหรับทางด้านซาดิโอมาเน่ก็หายจาก ไข้หวัดโควิดมาลงสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บอลอยู่ที่มาเน่ ตอกส้นมาที่โรเบอร์สันครับ น่าจะมันแน่นอนเลยครับผมไวนาดุมให้มาที่โรเบอร์สัน ไปที่มาเน่ครับจะชิงก็ไม่ผ่านเข้ามันอารันต้องคืนหลังมาที่มีน่าครับ มีน่ายกให้กับอารันไม่ถึงยังติดผู้เล่นของลิเวอร์พูลเอาเลยครับทางด้านโมซาลาให้กับทางด้านมาเน่ไม่ล้ำหน้าและเรียบร้อยครับ1-0จากซาดิโอมาเน่ ว้าวขึ้นนำเร็วด้วยครับสำหรับซาดิโอมาเน่ครับ มาหลังจากโดนแอสตันวิลล่าถล่มมานัดนั้นไม่มีมาเน่นะครับแต่นัดนี้ ที่กูดิสันพาร์คครับมาเน่สตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วทำประตูได้1ประตูด้วยครับแอสซิสต์โดยโมซาร่านั่นเองครับ ยิงเต็มข้อก็เต็มแข้งเลยนะครับแม่เจอเกนคอปถึงกับต่อยแล้วก็เย่เย่เย่ ต่อยลมมานี่ก็สัดใจเลยครับนาที5ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปที่เรียบร้อยแล้ว โอ้สุดยอดจริงๆครับซาดิโอมาเน่ ยังครับ
Goal for Liverpool,
เอเวอร์ตันต้องตั้งหลักหน่อยครับผมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับสำหรับเอเวอร์ตัน
number 10, Sadio Mane.
ตอกส้นมาก่อนและดูอารันยก ให้มาที่ริชาร์ลิสันครับเอาบอลลงสวยริชาร์ลิสัน
Oh, great vision.
จ่ายมา ที่
Lucas Digne.
ดิน
And here's Allan.
อารันให้มาที่คาเวอร์เลวินครับ
Chance to do damage.
ยกมาที่ฮาเมสโรดิเกส ฮาเมสให้โคมันสวิสโคมันให้มาที่อา รันครับ
Trying to pass the ball, but remaining patient.
อารันจะไปเองหรือเปล่าจะเจอฟาบิโอจิ้มแล้วบอลเป็น
That's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick.
ลูกฟาวครับ และ27หลาของเอเวอร์ตันครับมีริชาร์ลิสันหลอกแล้วก็ ปั่นลูกนี้ เข้ามือทางอาริซง
And the keeper takes too much dealing with the free kick.
ง่ายๆนะครับผม ไม่ยากครับไม่ยากบอกเลยว่าลูกนี้ไม่ยากแล้วก็เปิดขึ้นหน้าเร็วเลยอาริซงซาร่ามงมาที่แฮนเดอร์สัน ลิเวอร์พูลครับก็ได้แฮนเดอร์สันนะครับหลังจากผ่านการฟิตพัน
Alexander Arnold.
ฮะลงสนามเป็นตัวจริง
Van Dijk with it.
ไม่ใช่ชุดที่แพ้แอสตันวิลล่าแหละครับผมชุดนี้นะครับเปลี่ยนหลายตัวแล้วก็น่าจะเป็นชุดหลักที่คว้าแชมป์พรีเมียร์แล้วก็
Roberto Firmino. Sadio Mane now. Robertson.
ชุดที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะชุด นี้เลย
And he's made headway.
มาเน่ซาดิโอมาเน่ให้มาที่โรเบอร์สันไหลมาที่ไวนาดุมครับไวนาดุมต้องคืนที่โรเบอร์สัน
Robertson.
โรเบอร์สันพยายามที่จะพลิก แล้วก็ยกมาแฮนเดอร์สันบอลเล่เลยยังติดคีน
And it's played into the centre. Tremendous block.
ดูคูเร่ ให้มาที่อารันเจอฟาบิโอปั๊มเร็วฟาบิโอให้มา
Comes to nothing in the end.
ที่โม
He's broken free.
ซาร่า
It's gone in. Well, they're really in the mood here.
2-0นะครับจาก โมฮัมเหม็ดซาร่า
Can they be stopped? Well, here we see it again, Derek. He's just unaware there's people around him,
ดูครับอารันนี่ผิด พลาดจัดๆเลยแหละครับผม
and he loses it too easily.
ไปติดเล่นยากแต่ดูซาร่า
Then it's catch-up, and they can't recover.
ซัดลูกนี้จอร์แดนพิกฟอร์ดได้แค่มอง เลยครับสงสัยว่าบอลอยู่ในฝังตะข่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Terrible goal to concede.
โอ้โหซาร่าซัดลูกนี้ บอกเลยครับมองเฉยๆไม่พอแต่เจ
Well, there's nothing better for a manager when a plan comes together.
เกนคอปต่อยลม โชว์ด้วยซ้ำ ไปครับเย่เย่
Total satisfaction.
ซาร่าขึ้นนำในนาทีที่16ก็ผ่านไป10นาทีก็ขึ้นนำแล้วครับสำหรับลิเวอร์พูล สุดยอดจริงๆครับลิเวอร์พูล
Well, a second goal for them here.
Goal for Liverpool, number 11, Mohamed Salah.
โมซาร่านะครับยิงให้กับลิเวอร์พูลวันนี้ครับจ่าย1ยิง1แล้วซาร่า โอ้เอเวอร์ตันนะครับผู้เล่นแต่ละคนนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงแต่เจอลิเวอร์พูลดับหรือเปล่าครับ
Keane. Lucas Digne.
อันเดโกเมสแล้วก็ดีน
Here is Digne.
ให้มาที่มี นา
Yerry Mina.
อารัน เอเลมีนา มาที่ดูคูเร่ครับ
James Rodriguez.
เจมส์ คอสมาให้ กับทางด้านโอ้โหแล้วเปิดสวยด้วยครับคีนแล้วดูริชาร์ลิสันเอาบอลแรกจับบอลแรกเฟอร์ทัส
On the ball, Keane. Possession and patience, the watchwords.
ไม่ดีครับ
And fine work from Liverpool to win the ball back.
และจอร์แดนเฮนเดอร์สันจะสวนกับ ทางด้านฟาบินโย หักให้มา
Virgil van Dijk.
ฝันไดยกข้ามมาเลยไกลๆนู่นเลยครับน่าจะแรงเกินไปสำหรับความเร็วของซาร่า
And they'll get ready for the throw-in.
และสนามก็อาจจะไม่พอแล้วครับโยนแบบนี้น่านึกถึง quarterback สักคน น่าเลย นะครับผม
Alan.
ดูครับจังหวะนี้อารันให้มาที่คาเวิร์ดเลวิน คาเวิร์ดเลวินมาที่เจมส์ครับฮาเมสโรดิเกสถือว่าฟอร์มดีนะครับสำหรับเจมส์โรดิเกส
James Rodriguez. Doucouré.
อู้แล้วดูคูเล่ให้กับทางด้านคาเวิร์ดเลวินแล้วก็ต่อด้วยที่ดูคูเร่อีกรอบนึงเปิดโค้งมาติดทางด้านโกเมสครับ
Calvert-Lewin. Doucouré. And after the cross, a tremendous block.
ว่าไป 2-0 นี่ทำให้เอเวอร์ตันต้องตัดสินใจเปิดเกมแรกครับนี่ดูซัดด้วยซ้ายของโมซาลาห์ครับ จอห์นนี่พอร์ตหมดสิเซฟจริงๆนะ โอ้โห แต่มุมของเอเวอร์ตันเลยครับจากดีนมองหา ดีนมองครับดีนเปิดโค้ง
And he's fired over the corner.
มาลูกหนีแม่คาเวอร์เลวินได้มงด้วยครับน่าจะไปติดทางด้านโกเมสด้วยแหละ ผู้เล่น แฟนบอลเอเวอร์ตันครับที่ถาโถมมาเต็มสนามในวันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับนาทีที่ 26 แล้วตอนนี้ ยังทำอะไรทางด้านลิเวอร์พูลไม่ได้เลยครับ ดินอีกทีหนึ่ง ดีนเปิดโค้งมา
Over it comes.
ริชาร์ลิสันพักอกให้โกเมสอันเดโกเมสต้องคืน
Andre Gomes.
ก่อน
And on the ball, Keane.
ริชาร์ลิสันอีกรอบหนึ่ง
Digne.
ดีนให้มาที่ริชาร์ลิสันไขว้ให้กับดีนครับดีนยังไงดีนวนให้ริชาร์ลิสันริชาร์ลิสันหลอกสวยริชาร์ลิสันหักก่อน
Richarlison. Richarlison.
มองหาอยู่ครับริชาร์ลิสัน ริชาร์ลิสันไปเองได้สวยครับริชาร์ลิสันริชาร์ลิสันเปิดโค้งมา
And the cross smuggled away.
ก็ยังจะติดทางด้านเทรนต์อาร์โนแหละครับ ยังทำหน้าที่ได้อย่างดีนะครับสำหรับเทรนต์อาร์โนในวันนี้ ก็ต้องกดดันนะลิเวอร์พูลต่อไปครับเอเวอร์ตันครับจากเตะมุม3ครั้งติดๆกันแล้วนะ ดีนเปิด โค้งมาขาวเวิร์ดเลวิน
Corner kick taken. I must admit, I thought he was going to score with that header.
นี่อันเช่
Yeah, it was a quality cross and he gets up well, but it's just wide.
ต้องสั่งลูกทีม เลยนะครับ โอ้คา เวิร์ดเลวินมงดีมากครับโอ้โหแล้วก็เฉือนออกไปอาริซงถ้าตรงกรอบโอ้โหแต่ว่าผมไม่
Well, he can't believe it.
ชินกับ
The coach's frustration is there for everyone to see.
<laughs> ทรงผมของอังเช่เลยครับ โอ้พี่เต้านะพี่เต้า ว่องอ่ะ คาร์ล อันเชลติครับ ประสบความสำเร็จนะครับเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์กับเชลซีมาแล้วนะครับ แล้วที่เข้ามาทำให้ฮือฮาที่สุดคือ เขามีนะครับสมุดการใช้งาน ของฮาเมสโรดิ
Well, that is a defender's job to come to the rescue.
เกสครับมีคู่มือการใช้งานของฮาเมส
A good-looking move.
นั่นเองนะครับ แล้ว ยกลูกนี้สวยมากดูคูเร่พยายามที่จะวิ่งแข่งกับทางด้านโรเบอร์สันเลยครับ
Oh, nice ball over the top. Well, far from the ideal pass.
โรเบอร์สันพลังม้า โรเบอร์สันพลังม้า
Liverpool really struggling in terms of possession, but to their Credit, they've been absolutely blistering on the counter-attack.
ยังจะ ไปเองครับโรเบอร์สัน แล้วจ่ายมา โอ้แล้วดีสวยครับ
They just sit back,
วันนี้มีชื่อ
hit you on the break, and it's really working for this team.
ของทางด้าน ติอาโก้ด้วยนะครับ ติอาโก้ซิลวาไม่ใช่นะ คนละติอาโก้นะครับ ติอาโก้ก็มีชื่อสำรองนะครับ ก็ที่ไม่มีชื่อนี่ก็คือติอาโก้ติดโควิดนั่นเองนะครับตรวจเชื้อแล้วก็ติดโควิดแล้วก็เป็นมาเน่ แล้วต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่ามีใครติดเชื้ออีกใน ทีมลิเวอร์พูลนะครับ เมื่อไหร่เชื้อ
Mane.
ไวรัสนี้มันจะหายไปจากโลกนี้ สักทีครับผมเริ่มเบื่อแล้วนะเอาจริงๆครับ
And here's Robertson.
โอ้แล้วลูกนี้จะปล่อยออกหรือเปล่าไม่ครับมีน่าเล่นต่อแล้วก็ยกมาลูกนี้ก็พลาดเลยครับมี น่า
So a throw in here.
นะครับใครเห็นด้วยนะครับอยากให้โลกนี้มันหมดไปสักทีนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับยินดีที่จะอ่านแล้วผมจะไปกดถูกใจทุก
Well, possibilities in the centre.
อันนะผมกดหัวใจ
And a poor ball.
mini heart ทุกอันเลยนะฮะใครที่คอมเมนต์มานะครับอารันยกให้ลูกนี้สวยมากราฮาเมสโรดริเกสพยายามที่จะวิ่งแข่งกับฟานไดครับแม่ฟานไดเร็วกว่าฮาเมสอีกครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับฟานไดนี่เมื่อกี้ควบมาจากครึ่งของครึ่งสนามเลยครับ
Andrew Robertson. Fabinho now.
แล้วฟาบิโยยกมา
Roberto Firmino.
ไวนาดุม
Henderson.
ยกฝั่งซ้ายบ้างครับให้กับทางด้านซาดิโอมาเน่ปล่อยบอลจังหวะแรกโอ้โห
And across the touchline, so a throw in here.
อาจจะออกแรงเยอะไปนิดนึงแหละครับ
Yerry Mina.
เยเรมิน่า
On the ball, Coleman.
ซิสโกมัน
Alan. Doucouré.
ดึคเร่จ่ายให้สวยครับและลูกนี้ฮาเมโรดิเกสฮาเมโรดิเกสให้มาที่ดูคูเร่
Ball with James Rodriguez.
ดู คูเร่มา
Is it going to end up being productive for them?
ที่ฮาเมโรดิเกส คืนที่ดูคูเร่ครับต้องเซตใหม่ที่อารัน
Alan.
จังหวะนี้ดูคูเร่
Doucouré. And Gomez.
แล้วก็ยกมา ไม่ ผ่านครับ
They couldn't maintain possession. Fabinho.
ยกมามาเน่ได้ ดวลกับซิลสโคแมนอีกแล้ว
Sadio Mane now.
มาเน่ซาดิโอมาเน่ทำไงมาเน่ต้องดึงรอเพื่อนครับมาเน่แล้วจ่ายให้กับทางด้านไวนาดุมสวยครับ
Wijnaldum. Well, it could be on for him here.
ไวนาดุ มยังไม่ไปครับไวนาดุม มาแล้วโรเบอร์สันเล่นกับไวนาดุม
Robertson. And here's Wijnaldum.
แล้วก็เลี้ยงกินเวลาผู้ตัดสินยังไม่จับนกหวีดแล้วก็น่าจะเป่าหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ
Committed challenge. And with that, the first half draws to a close.
2-0 ตกเป็นของทีมเยือน นะครับอย่างลิเวอร์พูลนะครับผมที่ยิงเอเวอร์ตันเจ้าบ้านแล้ว2ลูกครับ
Well, he's been a long way from his best up front, Lee.
ต้องไป ดูนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะ ครับ
Well, Derek, he'll probably blame the supply line, and he might have a case, to be fair, but you've got to make your own chances as well.
วันนี้คาเวิร์ดเลวิน ถือว่าโอเค ครับ ชนะลูกกลาง อากาศได้ทั้ง 2 รอบเนี่ยนะต้อง ไปติดตามนะ ครับว่าทางด้านคาร์โล
The space is available, he's just not been in it.
อันเชลติจะแก้ไขเกม
He's not achieved today what he normally does, and that's probably why they're losing the game.
มาดี ขนาดไหนจะแข่งกับ เจเกนคอปได้หรือไม่ไป ติดตามครึ่งหลังกัน เลยครับ ใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย ครับครึ่งหลังเริ่มขึ้นครับ เปอร์เซ็นต์การครอง
And away they go again.
บอลนี้ตกไป อยู่ของลิเวอร์พูลนะครับ
Just reflecting on what we saw in the first 45,
โอกาสยิงก็อยู่ของลิเวอร์พูลที่เยอะกว่าโอกาสตรงกรอบนะครับบอลตรงกรอบก็เยอะกว่าด้วยนะฮะ
joyous football from Liverpool. Well, he played that one really well.
สำหรับเอเวอร์ตันมีนะครับโอกาสยิงนะฮะแต่ว่าไม่ตรงกรอบเท่านั้นเองครับแล้วผู้เล่นก็ยังไม่ขยับสักคนนะครับทั้ง2ทีมเลย
Alexander-Arnold. Fabinho.
จอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ไม่ค่อยมีบทบาทในเกมครึ่งแรกสักเท่าไหร่ครับ
Henderson.
เพราะว่าไม่ ต้องถึงมือเฮนเดอร์สันครับสั่งการด้วยเสียงสั่งการด้วย
Fabinho now.
ปากก็พอแล้วเราดูจอร์แดนเฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันเลี้ยงกินก่อนเฮนเดอร์สัน
Patient build-up at the moment.
ต้องยึกนิดนึงครับเฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันให้มาที่ฟาบินโย
Fabinho. And return to Henderson.
เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันยัง
Intercepting it intelligently.
เป็นทางโคแมนยกมาก็ดักได้ครับลิเวอร์พูล
Well, as we can see, Liverpool enjoying the bulk of possession here.
ตื้อไป หมดแล้วครับเอเวอร์ตัน
If you don't control the ball in midfield, it's very difficult to have enough of the ball
โอ้โหโรเบโต เฟมิโน่ พยายามที่จะจ่าย ตัด
to create chances for your strikers,
เซนเตอร์แบ็กของทาง ด้านเอเวอร์ตันครับ
and really has been a dominant performance.
อุ้ยยกเคลียร์ยังไงลิเวอร์พูลก็ดัก ได้หมดเลยครับในนัดนี้
Really sitting deep now. That could be problematic. Wijnaldum.
ไวนาดุมเจอชนไวนาดุมยังไปได้อยู่ครับแม่ เจมส์ต้องคืนที่โคแมน เยเรมีนา ปิดเปิดแล้วก็ยังติดละครับ
It has gone over the touchline for what will be a throw-in.
แม่แล้วโดน ฟาบิ โยออกด้วยครับขยับหนึ่งผู้เล่นแล้วครับ
So making the substitution now.
ไวนาดุ มออกแล้วเอาติอาโก้ลงมาแทนครับผม นี่เรามาดูการไล่เวทมนต์ของทางด้านติอาโก้แหละครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าติอาโก้กับทางด้านฮาเมสโรดริเกสเคยเล่นด้วยกันหรือเปล่าในทางด้านบาเยิร์นมิวนิก
Alan.
ไม่แน่ใจนะใครแน่ใจแล้วสามารถใครมีข้อมูลนี้สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผม
Richarlison.
พูดคุยกันได้ครับโหแล้วดูยกสวยแต่ ว่า
Well, high quality defending.
ความเร็ววันนี้ผู้เล่นของเอเวอร์ตันนะครับแทบจะไม่ค่อยมีความเร็วสู้ทางด้านนักเตะลิเวอร์พูลเลย
Roberto Firmino. Can they hit on the break?
นะครับ อันเดโกเมสก็ช้าครับทางด้านฮาเมโรดิเกสนี่ผู้ที่ ใช้เท้าเสกอย่างกับเวทมนต์
And back with Firmino. Pure ball control.
แต่มีความเร็วช้าแหละครับ
He has time to play it over.
เหมือน มีความสามารถแบบเก่งกาจครับแต่ว่าก็ถูกคำสาปโดยการวิ่งช้าประมาณนี้นะถ้าแฟนตาซีหน่อย
Fabinho. Firmino.
แล้วดูลูกนี้ของซาร่าโมซาร่าเลี้ยงแล้วก็จ่ายมาที่
Henderson. Alexander Arnold.
ต้องคืนก่อนนะแล้ว ก็ล้ำหน้าครับแม่เทรนาโนไม่ยอมเปิดจังหวะแรกครับซาร่าจ่ายให้เขาน่าจะแบบบล็อกแล้วก็น่าจะเปิดครับ
Offside, close one.
ลูกนี้ก็น่าอยากจะคืนซาร่าก็ล้ำหน้าจริงๆเลยครับ
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number 14, Jordan
And it is substitution time at this juncture, not just from
โอ้โ
Henderson,
one side, but from both.
to be replaced by
หเอเวอร์ตันครับเปลี่ยนทีเดียว3คนแล้ว
number 7,
ก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับไปพักแล้วก็ส่งทางด้านเนี่ย
James Milner.
เจมส์มิลเนอร์ลงมาแทนแล้วครับ เอเวอร์ตันครับเปลี่ยนดูคูเร่
And a throw-in it's going to be.
ออกครับ แล้วเอาทางด้านซิกุซันลงมา แล้วก็ส่งไมเคิลคีนนะครับ ไมเคิลคีนนี่
Alexander Arnold.
กองหน้าของเอเวอร์ตันนี่น่ารู้สึกว่าจะไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วนะครับ
Roberto Firmino. This is Thiago.
โอ้โหดูเตียโก้จ่ายไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เตียโก้
Well read to put an end to that attack.
ซิกุซันให้กลับมาอารัน เบอร์นัด
Counter-attacking very much an option.
เจมส์ครับ ขออภัย อีกคนนึงนี่ก็เปลี่ยนริชาร์ลิสันครับแล้วก็ส่งเบอร์นัดลงมาแทนครับ
James Rodriguez.
เอเวอร์ตันเปลี่ยนทีเดียวครบเลยนะครับผม คิน จ่ายมา ที่อันเดโกเมส
Here is Andre Gomes. Really nice ball.
แล้วยกให้กับเบอร์นาร์ดสวยแล้วก็เปิดเร็วเลยครับแม่ เป็นทางด้านฟอนไดที่เคลียร์ออกมา
Cleared away in the nick of time.
แล้วจังหวะนี้คีน
Sigurdsson. Sigurdsson.
ซิกุ ซันให้กับเจมส์มา
Now James Rodriguez.
ที่โคมัน
Will he play it in? James Rodriguez.
เจมส์ คืนที่โคมัน อารันครับ
Well, they're moving the ball neatly enough.
ให้มาที่
Looking for that decisive pass.
โอ้โหอันเดโกเมสจ่ายมาที่ คีนยิง
They could get one back here. Alas, he's made his move too early.
ไม่ตรง กรอบครับบอลฉลับ
Offside.
โอ้โหไมเคิลคีนครับ โอ้ล้ำหน้าด้วยครับผม อ๋อขออภัยนะไม่ใช่ไมเคิลคีนนะเมื่อกี้คีนเคนคีนเหมือนกัน ผมก็เริ่มจะเรื่องสับสนแล้ว เอาครับช่างมันก่อนครับจังหวะนี้ครับบอลเป็นของ ลิเวอร์พูลอีกแล้วเมื่อกี้เห็นเดียโก้โจต้านะครับลงมาแล้วนะครับผม
An alert intervention. And Liverpool might be able to cash in.
แล้วดูทางเฟรมิโนให้กับซาร่าขวามีแต่ซาร่าจะจ่าย
Firmino. Here's Salah.
หักให้กับโจต้าครับ
Liverpool have given it away. Well, in the second half here, and it's almost a case of whatever they've touched has turned to goals.
Creatively, Liverpool have been great tonight. They really have.
เอเวอร์ตันพยายามที่จะบุกใส่ทางลิเวอร์พูลเลยครับผม
Imagination, delivery, execution, top draw performance, chance after chance. A lovely game to watch.
แล้วดูคอมมัน
Promising attack, but his timing was off.
ล้ำหน้าอีกแล้วครับ แล้วยกมาลูกนี้
They've regained possession.
เหมือนลิเวอร์พูลก็จะผ่อนเกมนะครับแล้วก็ปล่อยให้เอเวอร์ตันเขาบุกบ้างครับ แต่ว่าเอเวอร์ตันก็เสียบอลเองตลอดเลยนะครับผม
Alexander Arnold.
Roberto Firmino. Plenty of options.
แล้วดูติอาโก้
You can sense the threat is there.
ช่วย นาโนให้มาที่ฟาบิโอครับ
Thiago. This is Salah. Excellent passing.
แล้วดู โรโตเฟมิโนเจอแต่ว่ายังได้อยู่ครับลิเวอร์พูล
Milner.
เจมส์มิลเนอร์ให้ที่เทรนาโน
Alexander Arnold. Fabinho. Here's Thiago.
แล้วดูทางด้าน โรเบโตเฟมิโน เสียบอลอีกแล้วครับ
It's a very fine challenge in difficult circumstances. Well, nicely cut out.
เสียบอลเยอะจริงๆครับวันนี้โรเบโตเฟมิโน แต่ก็ยังทำมาหน้าที่ในระบบฟอร์ไนได้ดีแหละครับ
Firmino. Well, terrific pass.
ยังไม่ผิดพลาดอะไรนะครับผม
Oh, offside. How marginal was that? But the flag is raised.
ลูกนี้ครับดีโก้โจต้าล้ำหน้าครับโอ้โหขาขวาของเขาครับยื่นเดออกมา พยายามที่จะปลุกปั้นน้องแหละครับ <laughs> สำหรับทางด้าน โรเบโตเฟมิโนครับ
Andre Gomes. Here is Digne. Alan.
โอ้แล้วดูเปิดมาเบอร์นาร์ดเอาบอลลงได้สวยเบอร์นาร์ดให้มาที่
Bernard. Digne. A good-looking ball.
ดีนเปิดโค้งมาไม่ถึง
They couldn't take advantage of the opportunity.
คีนแหละครับ ไม่ใช่ ไมเคิลคีนนะครับเป็นมอยเซคีนได้มงครับ
Cleared away.
ก็ย้ายไปปารีสแม่ผมก็เรียกคนละคีนตั้งนาน
Gomes.
คีน มาที่อันเดโกเมสครับ อันเดโกเมสมา
They might be able to get in now.
ฝั่งซ้ายครับ ดีน โอกัสดีนเปิดมาคีนก็ไม่ถึง
Looking cross. Danger is still there.
อีกทีหนึ่งนะครับเอเวอร์ตันจะได้บุกทดเวลาบาดเจ็บ3นาทีนะครับก็กินเวลาไปเรื่อยๆลิเวอร์พูลก็น่าจะเข้าวินหรือเปล่าลิเวอร์พูลน่าจะเข้าวินหรือเปล่าครับ
And Salah.
ซาร่าเปลี่ยนมา ฟาบิโยมงให้มาที่
And just the 1 minute left in normal time here.
ผู้ตัดสินจับนกหวีดแล้วทำยังไงผู้ตัดสินทำยังไง
Well, by playing keep ball like this, they're keeping the opposite.
ผู้ตัดสิน เป่านกหวีดเป็น ที่เรียบร้อยครับแม่
So the referee and that is the end of the contest, and it goes down
คาร์โลอันเชลตินะครับ ไม่สามารถชนะเจเกนคอปได้ละครับผมโอ้โหต้องมาจับไม้จับมืออันเชลติ <laughs> อันเชลติ skinhead ครับ แล้วก็เก็บชัยและเก็บ3แต้มสำคัญนะในที่กูดิสันพาร์คครับ
They were poor today, Derek.
ในทีมเพื่อนร่วมเมือง ที่นี่ในฤดูกาลที่แล้วก็เสมอกัน0-0นะครับผมที่กูดิสันพาร์คนี่แหละก็น่าเสียดายจริงๆนะครับที่ ในวันนั้นก็ไม่สามารถเก็บ3แต้มได้ยังไงก็ตามนะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ทางช่อง ZSilver ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมี stream เกมนะครับในช่องเฟซแฟนเพจไม่ใช่ในช่อง YouTube นี่แหละอยากให้ทุกคนมาติดตามกันเยอะๆนะครับเปิดแพ็คก็ว่ากันไปตามท้องเรื่องครับเจอกันใหม่ครับนัดหน้าครับ see you